สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Lovely BB Lover กันอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะ บี บี ก็จะมา Update Social ของน้องๆวง INTO วัน เหมือนเช่นเดิมค่ะ เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าช่วงนี้น้องๆมาอัพรูปอัพคลิปอะไรกันบ้าง เริ่มต้นที่น้อง Nine เลยค่ะ อัพเยอะมากนะคะ น้องก็มาอัพรูปแคปชั่น Camellia ค่ะทุกคน และก็มาอัพรูปอีกนะคะแคปชั่นสีดำคลาสสิกมักจะเข้ากันได้ดีเสมอ แค่เพิ่มท่าทีนิดหน่อยก็โอเคแล้วครับ ก็คือดูเท่เนาะทุกคน แล้วก็มาอัพรูปอีกแคปชั่น การบ้านวันตรุษจีนครับ เสี่ยวจิวสู้ๆ เสี่ยวจิวทำได้ ก็คือน้องขยันมากเลยเนาะทุกคน วันตรุษจีนก็ยังมานั่งทำการบ้านอยู่อีกเหรอ เออ น่ารักอะ ขยันมากๆเลยค่ะ แล้วน้องนะคะก็มาอัพคลิปอีกแคปชั่น ผมมาแล้วครับ ฮ่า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  และยังไม่หมดนะคะ ก็มาอัพคลิปอีกค่ะ แคปชั่น รักษาสายตาป้องกันสายตาสั้น ฝึกบริหารดวงตา เริ่มเลยตอนนี้ แม้ว่าจะยังไม่ค่อยชิน ฮ่าฮ่า หวังว่าทุกคนจะมาดูแลสุขภาพตาพร้อมๆกันนะครับ ก็เป็นคลิปที่แบบฝึกสุขภาพตา ฝึกแบบว่าหลีตาอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนไปทำตามทุกคน น้องน่ารักไปทำตามเพลินๆกันได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ น้อง Liuyu นะคะ ก็มาอัพรูปแคปชั่น พระอาทิตย์ตกดินในรถนะคะ ก็คือชอบสีเสื้อน้องมาก เราประทับใจมากเลยชอบสีนี้ แล้วน้องนะคะก็มาอัพรูปที่น้องไปถ่ายแฟชั่นอีกนะคะ แคปชั่น การได้ร่วมมือกันกับ Luciel ในครั้งนี้ทำให้ผมรู้สึกเพลิดเพลินกับสิ่งที่อยู่ลึกๆภายในจิตใจ และได้สื่อสารกับตัวเอง ถ่ายทอดออกมาเป็นเรื่องราวของตัวเองนะคะ น้องหล่อมากทุกคน ชุดก็ดีงามมากหรูมากค่ะ ต่อไปนะคะ น้อง Patrick นะคะ ก็มาอัพรูปเป็นแคปชั่นเป็นรูปหัวใจแล้วก็หิมะค่ะ แล้วก็แท็กน้องคือด้วยค่ะทุกคน คือน่ารักมากเลย ต่อไปนะคะ น้องคือนะคะ ก็มาอัพคลิปแคปชั่น เป็นฤดูที่สวยงามที่สุดของปีค่ะ ก็เป็นคลิปที่มาร้องเพลงนะคะ ในฤดูหนาวเนาะถ่ายวิว แล้วก็มาอัพคลิปอีกนะคะ แคปชั่น ผมคือ แฮชแท็ก สวัสดีทุกคนวันนี้ฉันคือคนทึมนะคะ เป็นคนทึมที่หล่อที่สุดเลยค่ะลูก แล้วน้องนะคะก็มาอัพรูปเทียนอีกค่ะ แคปชั่น cozy นะคะ แล้วยังไม่พอมาอัพรูปอีกค่ะ แคปชั่นชูสองนิ้วด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ น้อง Linmo นะคะ ก็มาอัพรูปแคปชั่น เมื่อไม่กี่วันผมไปเที่ยวมาลืมโพสต์เลย ก็คือเที่ยวเก่งค่ะ คุณคนนี้นะคะ ต่อไปนะคะน้อง Jiayuan ก็มาอัพรูปแคปชั่น ผมต้องพัฒนานิสัยที่ดีในการรักการถ่ายภาพ ครั้งต่อไปจะไม่ล้างข้อมูลสต็อกแล้วครับนะคะ น้องก็มีความมาอัพรูปก่อนหน้านี้ลงนะ ล้างสต็อกเหมือนน้อง Boyuan เลยค่ะทุกคน ต่อไปนะคะน้อง Boyuan นะคะ ก็มาอัพรูปแคปชั่น จัดการล้างหน่วยความจำในเครื่องนะคะ ก็คือกำจัดบ่อยจริงๆนะคะ คนนี้นะคะ อัพรูปรัวๆตลอดนะคะ ต่อไปนะคะน้อง AK ก็มาอัพคลิปแคปชั่น เพลงใหม่อยู่ระหว่างทางแล้ว แม่ๆก็รอฟังกันได้เลยค่ะ แล้วก็มาอัพคลิปอีกนะคะ แคปชั่นอีกสักครู่เจอกันครับนะคะ น่ารักเนาะ ต่อไปนะคะน้อง Santa นะคะ ก็มาอัพรูปตอนน้องอยู่บนรถค่ะ แคปชั่นเป็นประกายวิ้งวิงนะทุกคน เออ เหมือนในรูปที่น้องถ่ายลงเลยค่ะทุกคน และก็มาอัพคลิปอีกนะคะ แคปชั่นอยากไปเที่ยวทะเลอีกแล้วนะคะ แม่ๆก็อยากไปเที่ยวด้วยนะคะ และคนสุดท้ายนะคะ น้อง Mika นะคะ ก็มาอัพคลิปแคปชั่น มาร้องพร้อมไปกับผมกันครับ แฮชแท็ก Mika cover แฮชแท็กมาร้องเพลง Beautiful ไปกับเขานะคะ เป็นคลิปร้องเพลงกับน้อง Mika ค่ะทุกคน ก็คือแบบว่าเพลง Beautiful ที่น้องไปร้อง cover มาก่อนหน้านี้แหละ น้องก็ร้องร้องแล้วก็มีช่วงที่ให้เราร้องด้วย เออ น่ารักมากทุกคน มีใครไปเล่นกันมาบ้างแล้ว อยากไปเล่นมากแต่เสียงไม่ได้ค่ะทุกคนก็เออปล่อยไปแล้วกันเนาะคอนเทนต์นี้นะ และนี่นะคะก็คือทั้งหมดที่บีบีมาอัปเดตในวันนี้นะคะ และก็เหมือนเช่นเดิมนะคะ น้องๆไม่ได้อัพ Social เพียงเท่านี้นะคะ เรายังอัปเดตไม่หมด แต่ว่าเราจะอัปเดตในคลิปต่อไปนะคะ ยังไงนะคะก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ บี บี ด้วยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย